สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ในแมป Kampong นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดประตูโชว์เลยครับ
มันอยู่ในนั้น Penneung
มันอยู่ในนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ย ไม่มีอะไร
กินนม กินนมกินนม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยหน้าตาหน้าหีมากเลย โอ้ยทำไมทำกันอย่างนี้ เอ้ามันหายไปไหนนี่ โอ้ย โอ้ย เหี้ยโอ้ยสัตว์เอ้ย
มึงตายยังวะ
โอ้ยเน้นมึงไปมานี่กูเจอกระโดดสองรอบแล้วเนี่ย
กูตายแล้ว
กูว่ากูต้องรีบออกจากที่นี่วะไม่งั้นไอ้ Kampong มันโดดใส่หน้ากูแน่นอนไอ้เนท ไอ้เนทมันวิ่งมาแล้วไอ้เหี้ยวิ่งมาแล้วไอ้เหี้ยวิ่งมาแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยสัตว์ตกใจหมดเลยกูรีบวิ่งก่อนเลยออกประตูเลยกูปิดประตูด้วยสัตว์ เขาบอกว่าให้เราถ่ายรูปด้วยวะ เมื่อกี้แม่งไอ้หลอนมากเลยครับ กูปิดประตูหน้ามันได้ไหมเนี่ย โอ้ยไอ้เชี่ยมันกระโดดอยู่กูจะไปเอาแล็ปท็อปยังไง
กูจะลอง
ไอ้เนี่ยมึงมาล่อดิมึงล่อดิ
ก็ปิด
ไปยังวะเฮ้ยมึงปิดประตูขังมันดิเนี่ยประตูเนี่ย เนี่ยปิดขังมันดิ ปิดขังมัน เออ วะ มันต้องเอาแล็ปท็อปไปเปล่าเนี่ย เขาบอกว่า ให้เราไปไหนวะ
Penneung
ใจเย็นใจเย็น
อย่าขังกู
เข้าห้องน้ำเลย เอาเชี่ยสมุยมากครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ย <laughs> มันกระโดดอยู่มันอยู่นอกบ้าน กูเหลืออีกสองชีวิตอะ
เหมือนกัน
ทำไงดีวะ มันอยู่ข้างนอกไหมอะ เดี๋ยวมึงส่องไฟฉายกูหน่อยดิกูจะเปิดประตู เฮ้ย โอ้ เฮ้ยเราขับรถกลับบ้านไหมทีนี้รีบไปไหม3 2 1สัตว์ไปแล้วไอ้เหี้ยกูอยากขับรถกลับบ้านสัตว์ผีเลว เฮ้ยมันไม่ตามกูมันไม่ตามกู
ใครจะ
มันไม่ตามกู
ไปก็
เฮ้ยมันขับรถกลับบ้านไม่ได้ อุ้ยอันตรายว่ะ ห้องนี้มีอะไรให้เก็บบ้างนี่เอ้ยมีกุญแจมีกุญแจ อันโนนี่คี7 7 4 3 2 1มึงอยู่ไหนนี่
กูอยู่ในบ้านกูหลบหลังตู้เย็น
กูออกมาแล้วไม่เห็นมีตัวเหี้ยอะไรเลยไม่มีอะไรเลยไอ้เนทมึงออกมาเลยเชื่อกู กูอยู่ข้างนอกเนี่ยกูใช้ไฟฉายให้ด้วยเนี่ย
ไม่กูไม่ออก
เนี่ยกูส่องไฟฉายอยู่มึงเห็นไฟฉายกูไหม
เห็นแต่กูกลัวแล้ว
ออกมาไม่มีอะไรเลย เชื่อใจกูไม่มีเหี้ยอะไรเลย มาตามมาตามมา มันยังไม่เกิดเหี้ยแล้วขึ้นไปตามแล้วที่ไอ้นี่มันยัง อ๋อไอ้ที่มันหายไป เฮ้ยเฮ้ยบนหลังคาไอ้นี่
bye bye นะเพื่อน
โอ้ยมึงดูบนหลังคาดิทุกคนครับเราจับ catch the ghost ได้ด้วยนะครับทุกคน เรารีบหนีไปหลังป่าดีกว่าครับ โอ้ยตรงนี้เป็นแม่น้ำเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ โอ้ยไอ้ยี่จูออน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ศาสตร์กู resize เลย resize ไอ้เหี้ย